ไอ้มาเลยพี่ไอ้มาเลยลูก
ไอ้มาพูดเรื่องงานก่อน
มาพูดเรื่องงานก่อนแล้วค่อยออกไป
ไม่หนึ่งอยาก
เอ้ยยังอยู่ด้วยกันได้
เดี๋ยวคุยเรื่องงานก่อน
ไม่เป็นไรพูดเรื่องงานกันคุณ
ได้พร้อมอยู่แล้ว
คุยคุยเรื่องงานก่อนคุยเรื่องงานก่อน
สามคู่เราพร้อมอยู่แล้วสวัสดีนะครับสวัสดี
อ๋อไอเขาเป็นพิธีกรเขาพูดเก่งจะต
เก่ง
ได้
า
เออ
ไหม
ย
สวัสดี
ล่ะ
พิธีกรท่านหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
ได้ครับเอาเรื่องงานก่อนเนาะ
อ่างเรื่องงานกัน
วันนี้โฮการ์เด้นสเปซเป็นไงบ้างจ๊ะ
เปิดเป็นแรก
ค่ะก็วันแรกแล้วก็มีถึงวันที่เจ็ดเลยแล้วก็แต่ละวันเนี่ยก็จะมี
ครับ
live band ทุกวันแต่ว่าศิลปินเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนกันมา
ใช่ครับผมมันก็เป็นเหมือนแบบ feel แบบเออเหมือนอยากเชิญชวนทุกคนที่เหนื่อยกันมาทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้ให้มาแบบผ่อนคลายกันแบบส่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมานั่งชิลๆกันที่ห้างใหม่ด้วย เอ็มสเฟียอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีสวนที่แบบสวยๆแบบนี้ก็แบบโฮการ์เด้นก็เลยอยากชวนทุกคนมาแบบ relax ครับผม
สถานที่จริง feel ดีเนาะ
ลองลอง test นะเมื่อกี้ลองเดินชมเป็นไงบ้างอะ
ใช่มีของกินด้วยใช่เพราะว่าเดิน test เดินรอบแล้ว
ใช่เมื่อกี้รอบเลยครับผม
เออ
อืมบรรยากาศดีมากเนี่ยเมื่อกี้ได้เดินไปเป็นยังไงบ้าง
มันก็แบบ
ใช่
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำด้วยแหละมีของกินต่าง
ใช่ ใช่ครับแล้วเขาก็มีเหมือนแบบเครื่องดื่มมีอาหารแล้วแบบอากาศมันก็ดีด้วยนะแบบตอนเมื่อกี้ลงไปเดินขนาดผมใส่สองชั้นผมก็ไม่ร้อนนะ
ดีเหรอ เออ
เออ
แต่เหนื่อยตรงนี้ติดอยู่
เหงื่อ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 มีคราบเหงื่อเลยนะมีคราบเหงื่อเลยนะ
มีเหรอ เฮ้ยผมผมซ้ำหมด
รอแล้วรอแล้ว
แบบหลังเลิกงานหลังเลิกงานใครไม่มีที่ไปแบบที่นี่สะดวกมาก
แล้วไม่มีอะไร
ๆใช
ใช่ใช่ครับผม
่
มาออกกำลังกายเสร็จปุ๊บมานั่งได้ด้วยใช่ไหมครับ
อยู่แบบ ใช่เลยเนี่ยมา
ใช่
เออ
วิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออทีม marketing เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาแบบจะไปวิ่งต่อกันนะฮะเออ
หรอเพื่อจะได้แบบปรับปาก
ก็ชิวใช่ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็
แล้วเราวิ่งไหมคะ
เออ
เออเรามีออกกำลังกายอยู่แล้วมี
เออเรามีออกกำลังกายอยู่แล้ว
อ่าได้ บอกว่า
ใช่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ชวนกันไป
ใช่
เราก็นัดกันไปออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่
แต่หนูทั้งคู่ชอบไหมกับเทศกาลแห่งความสุขอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ปกติเออ
อ่ะถูก
ที่จะมาถึงมันมีความตื่นเต้นไหม
อืม
จริงๆก็
สำหรับทั้ง
เออ
ชอบนะเราชอบวัน
คู่อะไรอย่างเงี้ย
ชอบ
หยุดด้วยค่ะ
ใช่ฮะ
<laughs>
ประเด็นประเด็นหลักๆเลยฮะคือแบบชอบแบบความแบบไม่ต้องทำงาน
เออ
อ่า
ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจริงๆมันคือมันมันรู้สึก festive ด้วยฮะ
อ่
ค่ะ
แบบที่แบบเขาเขาบอกว่าแบบเราต้อง
า
feel แบบ jolly ไงแบบคริสต์มาสมันต้องแบบ
อ่า
happy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบมันรู้สึกอย่างนั้น
อ่าต่อ
ต้องนัดเพื่อนอะไรอย่างงี้ที่นี่ไหมคะใกล้สิ้นปีแล้วมันต้องแบบนัดเจอกันอะไร
ใช่ใช่มันต้องมันต้องนัดซะหน่อยจริงๆคุณเจเลอร์เนี่ยไม่ได้เจอนานแล้วเหมือนกัน
เออ
อ่
ต้องแบบมันมัน
เอ้ย
า
ต้องมันต้องนัดแล้วมันต้องนัดรู้สึกว่าแบบเมื่อวานก็นานเกินไปเออ
ต้าเหนิงลงต้าเหนิงลงคิวเลยค่ะ ต้าเหนิงลงคิวให้เจเลอร์
แต่ต้องรวบรวมเพื่อนก่อนค่ะต้องรวมเพื่อนก่อน
อ่าอาชวนมาหน่อยแล้วกันเนาะ
อ่าฝาก
สถานที่ hang out ดีๆแบบนี้สำหรับคนกรุง
โฮการ์เด้นสเปซ
ที่อยากจะพักผ่อน
ค่ะก็แวะทุกคนแวะมาได้แหละค่ะเพราะว่าเพราะว่าอยู่กลางเมืองเลยไม่ไกลแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำตลอดถ้าเกิดคิดไม่ออกก็จะไปไหนก็แวะที่นี่ได้นะคะแล้วก็ถ้าถือพอคิดออกก็อยากให้มาเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากจริงๆแล้วก็แบบมีเครื่องดื่มมีของกินให้ตลอดเวลาค่ะมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วย
ใช่ ใช่ แล้ว ใช่มีศิมีศิลปินมากมายครับผมก็แบบถ้าเกิดแบบ ยังยังไม่เคยมาอยากอยากให้ลองมาสัมผัสดูครับผมมันก็แบบชิลๆสบายดีแล้วก็
ช่วงนี้อากาศแบบกำลังโอเค
ใช่แล้วมันก็ใหม่ด้วยกำลังแบบกำลังต้องต้องรีบมาต้องรีบมา
อ่าต้องเช็คอินต้องเช็คอิน
ครับผมใช่ครับ
ถึงวันที่เจ็ดนะคะ
จ้า โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่ไอพัก
โอเคค่ะ
ครับ
แป๊บนึงลูก
อยากให้พี่หนึ่งก่อนเนาะ
เออ
ครับ
แล้วพี่ไอพักแป๊บนึง